สิไปขออนุญาตไผกับลูกข่อยเป็นคนบอกให้ข่อยไปแหม่ ข่อยสิไปนอนเป็นเดือนอยู่หั่นก็บ่เป็นหยังเด้
เขาก็สิโดดน้ำอยู่บ่
แต่บ่ได้เอาสุดไปยันอันไม่งองแงงตายก็ลงน้ำว่านี่ ที่ต้นไม่งองแงงฮ้อนก็ฮ้อน
เขาก็สิโดดน้ำตูนน้ำอยู่หมู่บ้านนี่
ฮักแม่นกเด้อจ้าขอบคุณค่ะ อันต้องขออนุญาตไหม ก็ได้รับอนุญาตแล้วก็บอกว่าเอ้าบิ๊กอันมันหลายกิโลหลายชั่วโมงได้เอารถไปให้เพื่อนก็พากันไปหาหลานในเด้อ อันนี้ขอยอมรับอยู่ว่าข่อยเข้าไปหาป้าเจ๋วข่อยบ่ได้โทรบอกเล่าอันนี้ข่อยยอมรับ ข่อยเสียมารยาทอยู่แต่ว่าข่อยมีเหตุผลของข่อยทำไมไม่โทรบอกข่อยฟ้าวไม่ยังดอกทางสร้างครั้งนี้ก็นัด3 ทุ่มเพื่อที่จะมาเบิ่งรีโนเวทห้องออฟฟิศที่เช่าออกไป แล้วเรื่องบ้านน่ะไม่ค่อยเข้าไปคือลูกบอกแล้วข่อยถือกุญแจมือใส่มือเศร้าลูกบอกแม่บิ๊กต้องมาทำงานนะไปกับพี่หนุ่มเด้อไปนั่งเป็นเพื่อนแกเดี๋ยวแกจะหลับใน เพราะว่าพักผ่อนน้อยแล้วขับรถมันก็ไกล 3-4 ชั่วโมงบ่ได้จอดจอดว่าบ่จอดก็จอดเหี่ยวอยู่เพราะว่าหยังถ้าลูกเขาไปสร้างการข่อยสิไปได้บ่เฮือนหลังนั้นดอกเขามีคนกดรีโมทข่อยสิเข้าไปได้บ่มันเข้าไม่ได้หรอกมันมีกล้องเมื่อข่อยเข้าไปลูกข่อยเมื่อข่อยก็โทรบอกนะจะเข้าบ้านแล้วเด้อโทรมากกล้องมันก็หมุนติวติวติวเสียงก็ออกมาก็ได้ยินผู้ใดไปหันเขาเห็นเหมือนนั่นแหละแต่เขาจะพูดไม่พูด แล้วช่างน้อยก็เป็นคนดูแลบ้านแม่ต้อยเป็นคนดูแลทำความสะอาดบ้าน ข่อยสิไปอยู่ ปีนึงไปก็เฮ็ดหยังข่อยบ่ได้ดอกเขาลูกข่อยบอกข่อยไปอยู่นะ อันนี้บอกความเป็นจริงนี่ถามว่าต้องอนุญาต แพลวไหมข่อยก็ต้องถามแม่แล้วข่อยสิไปนอนนะแพลวให้แม่ไปนอนบ้านได้บ่กับมันก็อยู่พื้นที่เดียวกันอีหยังก็ซ้ำก็ต้องถามเขาแต่นี่แค่ไปเอาของเฉย แค่ไปเอาของให้แม่ไปเปลี่ยนรถแล้วก็เอาเสื้อผ้าขนเอาบงตรงว่านี่ไปขนเสื้อผ้าขนทองขนอีหยังออกมาเต็มเลยทำไมต้องออกมาเพราะเอามาใช้งานเพราะว่า costume เขาจะไปต้องใส่เสื้อผ้าเอาไว้หันมันก็บ่ได้ใส่คือขนมาหมดเลยเสื้อผ้าน่ะแต่ไม่ได้หมดทุกตัวหรอกก็เหลืออยู่ตัวสองตัวแล้วของบางอย่างก็ยังอยู่กล่องยังก็อยู่ทุกจุดนั่นแหละ ลูกก็โทรบอกว่าแม่เอามาหน่อยเพราะว่ามันต้องใช้งานในการแสดงขึ้นเวทีเสื้อผ้าหลากหลายน่ะจะเป็นสร้อยเป็นนาฬิกาของเขาเขาก็ต้องเอามา ผู้ด่ามาก็ด่ามาว่าอันเข้าไปทำไมสันเอา กูสิไปอยู่ปีนึงกันมันก็บ่เป็นอีหยังดอกคอยบอกซื่อซะ ลูกคอยมันว่าอีแม่จะบ่ไปนอนอยู่หันติเอ้ยมาหาว่าอะไรไปสิมาขายกาแฟให้สูสัน
มาอยู่พี่น้อง
ลูกข่อยบอกว่าจะไปเจ้าไปอยู่เดือนเจ้าไปอยู่หันกับสิเป็นหยังมันเฮือนข่อยแม่อีแม่เฮือนนาริตาเฮือนโตเกียวแต่ข่อยบ่ได้ไปอยู่ข่อยไปธุระให้ลูกข่อยซื่อๆ วันนี้มีโปรไหมคนทักเขาถามว่ามาอยู่กาแฟมีอยู่เดิม
โปร2แถม1ครับ630 ครับ
ใช่ไหม โปร2แถม1ถ้า กับบ่ได้เสียค่าส่งกับมาเอาอยู่นี่
ส่งฟรีครับมาเอาเลย
ถ้าไม่อยู่นี่บ่ได้เสียค่าส่ง ทุกคนอยู่แถวนี้น่ะ
มาเอาเลย
มีเรื่องต้องมาอธิบายทุกวันอธิบายไอ้ซุ่มมันปึกกับแม่ซุ่มบ่ได้หนังสือเรียนหนังสืออันบ่ตั้งใจเรียนหนังสือนะไปเรียนหนังสือแล้วบ่ตั้งใจเรียนนะบ่จักกอไก่ขอไข่นะรับกูรับตาก็แม่นไป ทุกทีบทั่วแดน ข่อยกระเทาปานนี้แล้วข่อยอาจจะบ่ฮู้ความทุกอย่างอยู่ดีข่อยสิโพดไปข่อยยอมรับอยู่ว่าข่อยไปเฮือนป้าแจ๋วข่อยบ่ได้โทรบอกมึงข่อยฟ้าวเพราะระยะทางขับรถมันก็ไกลบ่กว่าสิท่าอันเก็บของเก็บของเก็บของเอามาใช้ในงานเอาไปหันมันก็บ่ได้ใส่ประโยชน์อีหยังในงานการแสดงพวกเสื้อผ้าบิ๊กที่ว่าอยู่ในตู้เขาบ่ค่อยไปค้นมาหมดอีหลี พอลูกบอกอย่างนั้นแล้วเปิดลูกข่อยก็เห็นข่อยย่างเข้าไปอยู่เนาะก็คุยกันแล้วก่อนที่จะเข้าไปบ่แม่นอันพระเลือพระลาหน้าบ่อาบเข้าไปเฮือนเขา เขาสิแจ้งจับได้ลูกก็แจ้งจับแม่ได้อยู่เด้อันนี้ลูกข่อยบอกว่าเขาไม่อยู่กับลูกก่อนแล้วมีหยังที่ลูกข่อยบ่มีความลับกับข่อยดอกก็สิบอกให้ทุกอย่างคุยกันแล้วแม่ลูกอ่ะ ข่อยไปมาซอยลูกข่อยซื้อก็บ่ได้ไม่ใช่สมบัติเขาดอก ลังโตนี่ยังโง่อยู่เด้ยังมาปัญญาอ่อนมาว่าข่อยว่าพอลูกได้ดีแล้วมา มึงไป
พูดได้พูดได้
ดูโปรไฟล์กูก่อนนะว่ามึงเคยติดตามกูบ่
พูดได้จังหวะเลย
มันด่ากูแต่เมื่อคืนตัวไปอยู่ใกล้สตรีมยุ่มปากมึงอยู่
ด่าว่าไง
หัวมัน